สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับหลังจากที่ดูพะเนียดแล้วต้องมาดูนกแล้วครับผมเพราะว่าค่ายนี้ก็เป็นอีกค่ายที่นกเข้าออกเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะ มีแต่พะเนียดดังอย่างเดียวนะครับค่ายนี้นะครับนกก็ถือว่า ดังหรือเปล่านั้นเราค่อยมาดูนะครับผมก็ สะดุดตานะครับนกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้แหละนะครับก็เลยเอามา มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ ครับเอาสวัสดีพ่อกองอีกรอบนึงครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ พ่อพอเกียงก็พักผ่อนนะครับหย่อนใจนะครับผม
มาพี่แน่เพิ่นไทย
อ่า
นั่นแน่หวย
<laughs> เอา ฟังเสียงก่อนพ่ออันดับแรกมาฟังเสียงก่อนนะเอานกมาเทียบให้หน่อยฟังไหมพ่อ
อ้าวฟังฟัง
เอา ครับนะตั้งบนริมนี้พ่อนี่นี่นี่ตรงนี้ นะฮะ นะครับ ฟังเสียงกันหน่อยนะครับ อืม อืม อ้าวโอเคครับอ่า หยิบมาถูกตัวอยู่พ่อ <laughs> นกเยอะๆนะ ตัวนี้ แบ่งมาใช่พ่อนกตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เออ แบ่งเขามา
นะครับ อ่าเป็นนกอ่างเนาะ
อ่าง
กี่คำพ่อสูงสุด
สามผู้ใดทั้งเที่ยเออ้หอดสามเออ
โอ อ่างสาม ครับ
มันก็ขนโลน
มาดูตัวนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็คือแบบมันเห็นแล้วมันมันโดนตานะครับพี่น้องครับนกอ่ะก็เลยต้อง เอามาดูนะครับวันนี้ก็มีอีกหลายตัวด้วยกัน นะครับวันนี้จะพาพี่น้องดูทั้งนกที่ ไม่ขึ้นไม่เกินเนาะพ่อ
อืม
นะครับแล้วก็ นกที่บวชหรือถอนขนแล้วถอนอีกก็ยังดิ้นอยู่นะครับ วันนี้เราจะดูทั้งสามประเภทนะครับซึ่งนกตัวนี้พ่อก็ขอแบ่งเข้ามาใช่ไหมพ่อ
ครับ
อืม เป็นนกยังไงออกเป็นนกต่อแล้วหรือว่าเป็นนกฝึกพ่อ
เขาออกฝึกสองสามเที่ยวท่าน
อืม ไปเจอ
เจ้า มา
ก็เลยขอแบ่งมา
เบิ่งเบิ่งล่างเบิ่งตนเบิ่งโตมัน
ครับ
ก็ยัง สิไข่ๆก็เลย
อืม
ขอแบ่งเขาตัว
ครับ ก็พ่อเอามาก็ออกกี่ครั้งแล้วพ่อ
มันเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยพะยี่แก่ง
น่าจะประมาณนี้เนาะแต่ว่ายังไม่ได้เฉลย
อืม บ่
ครับผม
มันมันพอกับบ่แม่นนั่นเนาะแนวผู้เฒ่ามันก็
อ่าไม่ค่อยได้ออกนะครับ
บ่ค่อยได้ออก
นกตัวนี้สวยนะพี่น้องเป็นนก หนึ่งกุกใช่ไหมพ่อ
กุกเดียว
ครับผมดูตัวตนแล้วดูลายแล้วนั่นเป็นนกหนึ่งกุก นะครับอ่างสามนะพี่น้องนกตัวนี้นะครับ อ่า ขอแบ่งมาเท่าไหร่นะพ่อกี่แดงนะสิบสิบแปดแดง
สิบแปดเออสิบแปดร้อย
นะครับโอ้โห นะ นี่ เป็นนกใหม่นะครับผมยังไม่ได้เฉลยสักตัวนะครับนี่นะแล้วก็เป็นนกฝึกด้วย นะครับถ้าสนใจก็แบ่งอยู่นะพ่อเนาะ
อืม
ครับแบ่งได้นะครับ
แนวผู้เฒ่ามันก็เอาไปหลายก็บ่ได้แม่นบ่ถึง
ครับ อ่าอันนี้ตัวแรกนะครับ สิบแปดแดงถามว่าผมชอบไหมผมชอบอยู่นะนกตัวนี้ นะครับลักษณะโดยรวมคือ ดูได้หลายอย่างสูตรผมคือชอบนะครับ อ่า มันก็ได้อย่างเสียอย่างครับเป็นธรรมดา นก มันไม่ดีทุกส่วนหรอก
เออมันมันก็บ่ครบอืม
ครับมันมันมันไม่ครบตามที่เรานั่นหรอกครับผมแต่ว่ามันก็เอาแบบว่าหาจุดที่มัน
อืม
ตรงกับเราที่มันได้เยอะที่สุดเท่านั้นเองนะครับ อ่าอันนี้คือตัวแรกนะครับอ่างสามนะครับ อ่าผมว่าผ่านนะนกตัวนี้ผมว่าเล่นได้เลยล่ะนะครับเอาไปนี่คือ คือแน่นอนชัวร์นะครับ อ่า ถ้านกไม่เยอะผมก็จะเอาอยู่มันนกเยอะแล้วอยู่บ้าน <laughs> เอาทีนี้ไปดูอีกนะครับนกของพ่อพอเกียงนะพ่อ
ครับ
เฉลยเท่าไหร่นะ ฮะ
ร้อยร้อยกว่าตัว
ร้อยกว่าตัว
อืม ของผอ.
หมายถึงว่ารวมทั้งนกกระปูดรวมอะไรด้วยไหมนี่
เฉพาะนกเขา
ชัวร์นกเขาเนาะ <laughs> นึกว่า
<laughs> นี่มาดู
นึกว่ารวมนกกระปูดนะครับ
โอ้มันขึ้นคักตัวนี้
ฮะ
มาจาก
ขึ้นคักแล้วนก
วัด
มาจากไหนล่ะพ่อ
อบตพัดกับแต่ชาติกับ
อ๋อ
นกบ้านนะ
ครับ
บ้าน
สังฟาง
พะหัง
อ่าไหนเรามาดูตัวไหนแล้วพ่อ โอ้
หลังจากปล่อยแสนจริงไปเราตัวนี้มาสามสิบ
อ๋อแสนเก่งไปจาก พ่อปุ๊บพ่อก็ไปเอาตัวนี้มา อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ เฉลยเป็นร้อยแล้ว
เลยเป็นไร
เป็นร้อย
ครับผม
แต่เมื่ออยู่น้ำได้ซี่เหรอ
ฮะ
ได้ซี่ตัวเลยเอามา
อ๋อมาอยู่กับพ่อได้สี่
ซี่แล้ว
ก่อนหน้านั้นก็คือคำว่าก่อนคือเป็นร้อยนี่คือก่อนหน้านั้น
ไม่เป็นร้อยอยู่น้ำเขา
อ่า
อืมนะครับ
ประเภทแล้วเขานี่ไว้
แล้วบ่ได้กินเด้ครู
ก็ได้กินเลยกินเที่ยงพยวัฒน์จนว่าไป
หืม
อืม
เอานกแม่ว่าสั่นมันเข่าไปแล้วมันแล้วติดหนว
โอ้ เหยี่ยวเข้านี่คือมันจะยืนนิ่งใช่ไหมครับ
นิ่ง
อ๋อมันจะมีนก นกที่แบบหลบเหยี่ยวจะมีอยู่สองแบบนะพี่น้องครับหนึ่งก็คือแบบที่พ่อ
อืม
ปอเกียงนะครับว่าก็คือนกมันจะยืนนิ่งนะครับอันนี้คือประเด็นแรกประเด็นสองนี่ ก็คือเป็นไงว่านกไปทางนู้นใช่ไหมพ่อสมมติว่าอยู่ฝั่งนู้นมันก็มาฝั่งนี้
เออ
ครับ
มันเคลื่อนตัว
อ่ามันหลบนะครับนี่นี่มาฝั่งนี้นะครับ
เออ มันบ่ดิ้นเอาซะเลย
พอเหยี่ยวมาฝั่งนี้มันก็เดินฝั่งนู้นครับมันมีหลายรูปแบบเนาะพ่อเนาะแต่ว่านกตัวนี้เป็นยังไงมันจะยืน
อ่า
มันจะยืนนิ่งเลยนะครับผมโอ้แต่ว่าขอแนะนำเลยว่าอย่าลองบ่อย
นิ่งเลย
<laughs> นะครับ มันก็อันตรายนะครับมันก็หลบได้อยู่นั่นแหละนะเหมือนเราหลบลูกกระสุนปืนนี่แหละเราก็หลบได้แต่มันต้องมี
อยู่นู่นไปย่อมแล้วแล้วเขาออกไปกับขันซะ
อ่า ครับมันก็มีทีพลาดทีอะไรนะก็เป็นธรรมดา
บ่ ขนบ่ล้น ขนบ่ล้น
นะครับอันนี้เฉลยร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ
ออกมัน
อ่า
หมดเขามันเก่าแล้ว
ครับนกเก่าเกมแล้วพูดง่ายๆนะครับ อ่าซื้อนกต่อมาแล้วนะพ่อเนาะมันเลยแบบเล่นแบบสบายใจนะครับ ไม่ต้องพะวง อืม โอ้ เอาอีกแล้วครับผมเจ้าอ่าง ของพ่อกองอืม เมื่อกี้ครูอ่าง ทีนี้พ่อขอดูนกตัวที่แบบว่าถอนขนตั้งสามครั้งแล้วพ่อ ยังดิ้นเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ พูดง่ายๆว่า ถึงจะถอนยังไงนะครับถ้ามันเป็นนกที่ดิ้น นะครับมันก็จะดิ้นอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับอ่า
ดิ้นคักอีหลีเด้ครู
ผมถึงไม่ค่อยถอนนะสูตรผมจะไม่ถอนขนเพราะว่า ให้มันดิ้นเลยนะครับให้มันดิ้นเลยนะครับ
ดิ้นอยู่แห่งขัน
ขัน
อ๋อแต่ว่าขัน
ขัน
นะครับ เนี่ยมาดูครับโอ้นึกว่านกคุ้มนะพ่อเนาะ
เสียง เสียงดีแท้ๆดิ
อ่า อืมนกต่อได้จากที่ไหนนะพ่อเนี่ย
ตัวได้ย้วย เถียงหน้ากูเปื่อยมองบ้านยังก่อนนี่
โอ้ยนี่เถียงหน้าก็เปื่อยดีออกไป ทางรถไฟแหม
ครับพี่น้องครับ
มองไปหา
ดูขาครับ
รออ่าน
ไม่ใช่
โรงเรียนผู้สอนที่แรก
ขานั่นนะนี่ขานกกระเรียน
ไปบ้านไม่ใช่
อืม
<laughs> ยาวมาก
นกขาสูงเออ
ทั้งยาวทั้งสูงครับพี่น้องครับทั้งยาวทั้งยืนสูงเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยประเด็นองค์ประกอบของนกที่มันดิ้นนะครับดูนี่อันนี้ครั้งที่อะไหรแล้วพ่อนี่
สามนี่แค่สามคันเที่ยนี่
ถอนขนปีกขนหางไม่พอถอนทั้งตัว
สอนทั้งโตเลยบาน
ขัน
<laughs>
ขันน้ำมูลเลย
แต่ว่าขันน้ำมูเด้นี่
โอ้
เอามันเป็นแต่เนื้อ
ครับ
ว่าอยู่ว่านกขัน
ดูครับพี่น้องครับขายาวมากครับ
ขันขายาวๆจังสี่กูสิเอามึงไว้บ่น้อกูสิปล่อยมึงขันมัน
อืม ถ้าเกิดขนชุดนี้ขึ้นเต็มแล้วเป็นไงพ่อถ้ามันดิ้นอีกเป็นไงทีนี้
ปล่อยเลยแล้วบัดนี้
ไม่เอาไว้แล้วใช่ไหมครับอืม
เออบ่บ่
นี่แหละครับผม ผมถึงไม่ค่อยถอนนะครับพี่น้องเพราะว่า สูตรผมเนาะสูตรผมก็คือถ้าเกิดอ่ามันดิ้นคือให้มันดิ้นไปเลยเราจะได้รู้ว่ามันดิ้นยังไงนะครับก็จะได้ปล่อยเร็วขึ้นแต่ถ้าถอนนี่ถอนแล้วถอนอีกถอนแล้วอีกไปเลย
อืม
มันก็เปลืองข้าว
ขา โอ้นกยาวๆ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้องครับนกที่ ขายาวนี่แหละประเด็นนะครับ แล้วก็ไปดูหน้าก็หน้าแหลมนะพ่อ
อืม
หัวก็ชนนะนี่หัวเห็นไหมครับหัวเป็นแบบขนขึ้นใหม่อยู่นี่ นะครับนี่ แต่ว่าขันกับเพื่อนอยู่เนาะ
ขัน แต่โอ้ยจังไหนมาเป็นจังซี่ซั่น
<laughs> ครับ
คันบ่เสียดายเสียงมันนี่ปล่อยละ
ตั้งนานแล้วไม่ถึงสามขนาดนี้ใช่ไหมพ่อ
อืม อืม
ตั้งแต่คนแรกแล้วใช่ไหม
แต่คนแรกแล้ว
อ่า เสียงเป็นนกเสียงกลางเลยพ่อ
กลางขึ้น
โอ้กลางขึ้นไปหาใหญ่เลย
สิไปหาใหญ่พุ่นล่ะ
อื ม
เพราะ
ดูเสียงโคกเปื่อยมองเข้าไปกินเขาเสียกบมันละที่ออกไปบ้านวังใช่อย่างนั้นื
อ มครับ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 
โอ้ยจะไปตัวแมนมาอีกเด้อนกมองนี่บ่ดีบ่ดีดอก
<laughs> ไม่ผ่านใช่ไหมพ่อ
เออบ่ผ่านดอก
อืม นี่แหละพี่น้องครับ คือผมเลยไม่ถอนนะครับพี่น้องถ้าให้มันดิ้นคือผมจะดูเลย
หนาเป็นหนาหนูจักหน่อยพุ่นเด้พุ่น
อ่าหน้าแหลมแล้วพ่อเนาะเป็นนกหน้าแหลมแล้วก็ขาก็ไม่ต้องพูดถึงเลย
อืม อืม อืมแล้วเอาถึงเถอะ
นะครับยิ่งกว่า บ้านเราจะเรียกว่าขาสาวหางเครื่องหมอลำ
เออ
<laughs> นอกนอกเกียง เอาเกียงนึกถึงเลยนะครับผม เคยไปเป็นวัยรุ่นหน้าฮานมาก่อนนะครับ เนี่ยโอ้โห พ่อจับออกมาดูได้ไหมพ่อ จับไหม หรือยังไง
เออจะจับก็จับตัว
อ่าจับมาดูเลยนี่นะครับมาวิเคราะห์เลย นะครับโอ้ แต่ว่าขานี่ยาวมากพี่น้องครับ
ล่องกาบัง
ฮะ
ล่องกาบัง ขาเขาสายาว่าล่องกาบัง ว่าเบาเขาได้ยินบ่ว่า
<laughs>
มันมันก็ดีเครียด
อ่า อันนี้พ่อต่อได้กับมือ อื
อืม
ม
มัน
มันมันมีปีกบินอยู่แล้วพ่อ
อืม
<laughs> ปีกก็ไม่มี
อย่าเด็ดอย่าเด็ดอย่าเด็ดมันสิเก็บชิง
นกเขา
เออ
อืม
<laughs> พ่อพ่อเกียร์มานกเขาคุ้มนะครับ
<laughs> ใจเย็น
เออเอาเอามาถอนอีกรอบที่สี่เลย
นี่ก็ว่าอย่างทรมาน
เอา
ไว้โห
โอ้ย
<laughs>
ลด
เสียดายไหมว่าอย่างเออโอ้ยโอ้
โอ้ดูครับพี่น้องครับ
จะได้
ยเก็บอยู่
อ
เสียง
ได้เออื
ม
เสียงดี
เนี่ยครับดูหัวนะครับตัวที่มันจะดิ้นมันก็อย่างเงี้ยนะครับมันชนกรงนะนี่พ่อ เนี่ยชนกรงแล้ว ขนร่วงหมดเลย นะครับ เอาดูขาหน่อยครับโอ้โห
ศอกได้ศอกอยู่บ่คือจังได
<laughs> ยาวเกินนะพ่อเนาะ
อ่า
อืมเอาพลิกขึ้นมาหน่อยพลิกพลิกขึ้นมาดูแข้งหน่อย นะครับอืม อืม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  นะครับ อืม นี่ โอ้โห ครับแข้งดูครับพี่น้องครับยาว ยาวจริงๆ
<laughs>
อืม
เป็นบ่คุ้นคนจักเที่ยแม่นกเอ้านกจังซี่ก็มีตัวนี่ว่า
ครับ ครับผม อืมนี่ดูเกล็ดนะครับเกล็ดแข้งอ่าโอเคพ่อ ดูแค่นี้นะครับอ่า เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอาว่าเป็นยังไงนะครับ
ไป
<laughs> นกเขาคุ้มแล้วพ่อเนาะ <laughs> อ่าคนนี้นะครับพ่อถ้าเกิด อ่าจะปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยนะพ่อนะผมจะ
ปล่อยเออ
มาเอาไปวิเคราะห์ก่อน
เออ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 
นะครับเนาะเพราะว่านกดิ้นเดี๋ยวผมจะมีสูตรในการวิเคราะห์อยู่ นะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูก่อนเผื่อคนนี้มันดีขึ้น นะ ถ้าเกิดมันถอนสามครั้ง
บ่เรื่องคนบาดนี้สิยับเข้าใกล้ๆเด้อบาดนี้ยับใกล้คนสุดละบาดนี้
อืม ครับผมครับผม
ก็เห็นว่าอ่างสามคู่มวลเสียงดีอ่างสามแต่ว่าใครสาม
ครับ เอาทีนี้ต่ออีกครับอีกหนึ่งตัวนกของพ่อพอเกียงครับ
อ่างหกวัน
ซึ่ง อ่างหกนะพี่น้องครับตัวเนี้ย
จะเลยแสนเจงตัวแรก
อ่าอ่างหกแต่ว่านกกี่ปีแล้วนะพ่อพอเกียงฮะ
ปีแล้ว
ครบปีแล้วใช่ไหมพ่อ
ปีแล้ว
ไม่ขึ้นไม่เกินเนาะ อืมนี่คนที่อยู่บ้านประจำก็ต้องถามพ่อกอง นะครับ
ขันอยู่ขันห่าง
เป็นไงพ่อ
ขันนะ
ๆขันห่างๆ
แต่ก่อนดินเดี๋ยวนี้บ่ดินเลยเริ่ม
เศร้า
ครับ
เศร้าแล้วดิน
อ่างเท่าไหร่สรุปแล้วสูงสุด
ฮะ
อ่างเท่าไหร่สูงสุด
บ่รุดหก มีแต่สิปีน ขันมัน
โอ้ขอให้ครูอ่างคืออย่างต่ำคือหกเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
เลยเลี้ยงไว้บ่กันก็ไว้นี่ละ
ครับ
ได้ยินเสียงมันแหละ
มีแต่จะเกินไปหกอีก
มีแต่สิขึ้นไป
อืม ครับมันไม่ขึ้นไม่เกิดจริงๆแล้วนก ประมาณเท่าไหร่นะอายุปีเท่าไหร่พ่อปีกว่าหรือยังต้องถามพ่อกอง
ขันมันซ้ำ มันกลัวเหรอนะพอน้องพอเกี่ยง
เนี่ยปีนี่นะปีสองเดือนสามเดือนไป
อ๋อปีสองเดือนสามเดือน นะครับ
แต่ว่ามันเป็นนกแก่ป่า
ไล่ดีดีวะ
มาที่แรกมันดิ้น
อ๋อตอนแรกมาดิ้นเลยใช่ไหมพ่อเกียง
ดิ้นเขาใกล้บ่ได้
ครับเป็นนกแก่ป่า
เดี๋ยวนี้แค่ แค่
นะครับ
บ่ปานไหนอยู่ป่ามันไล่ตีหมู่เฮิมเฮิมแล้วอยู่โคกประแดก
นี่ อืม ครับ อยู่ป่านี่
บักล้อแล้วเด้นพอเกี่ยง
หืม
บักล้อแล้ว
นะครับไล่ตีเพื่อนว่าอย่างนั้นนะครับเก่งมากเลยใช่ไหมพ่อ ตอนอยู่ป่านี่
โอ้เก่งนกตัวนี้เก่งอีหลี
อืม ครับ
แบกสาวน้ำรัดเข้าอีหลีแล้วมือ
โอ้ เสร็จพ่อพอเกียงนะครับได้ช่วงนั้นเป็นข่าวดังอยู่แล้วที่ว่าพ่อพอเกียง
อืมอืม
ได้นกอะไรนะครูอ่างห้าหกเนาะพ่อกองตัวนี้ใช่ไหมครับ
เออเออ อ่า
โอ้โหมันนานเนาะถ้างั้นนะ
นั่นเหรอเด้
มันน่าจะ มันน่าจะแบบขึ้นให้เราดูแล้วเนาะพ่อเนาะ
ตามที่จริงนี่มันต้องขึ้นเรื่อยแหละนกนี่
อืม
มันโพดยาโพดบ่
ครับ
เพิ่นพอกยาให้มันเด้
ฮะ
ยา
ยาอะไรอีกพ่อ
ยาบำรุงจักว่าไหนตอนไหนเด้เพิ่นขนให้กิน
แต่หมองวิตามินธาตุเหล็กจักยาหยังกระชากวินหยอกวินย่านออกมาใส่
โอ้
ยานกขวากนกขันออกมาใส่แล้วก็โฆษณา
เอายาให้นกกิน
เออ
โอ้ไม่ใช่มันกุมยาเลยเหรอพ่อทางนั้นนะ
อืมมันสิกุมยาล่ะพ่อ
ฮะ
เพราะอะไรก็ว่ายาได้ดีหามาใส่เพิ่นมัด้
โอ ยนะครับไม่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 แนะนำนะครับผมพี่น้องครับ ยานี่
ยานี่ยายายา
ครับไม่ต้องเลยครับเพราะว่านกมันเป็นให้เป็นธรรมชาตินะ นะครับนี่แหละมันอาจจะกุมยาก็ได้นกอ่ะ โอ้โห
เดี๋ยวนี้ก็ยังธาตุเหล็กเม็ดหนึ่งแล้วใส่น้ำไม่กิน
มันจะเสียนกสิพ่อ ฮะเอาให้กินเมื่อกี้นี่เหรอ
ใส่แช่น้ำมันเลยธาตุเหล็ก
ใส่ท่าเหล็กอีกต่างหาก โอ
คนกินเม็ดหนึ่งน้กกับเม็ดหนึ่ง
เบิ่งง่ายเนาะนกใดตัวใดมันอ่างเนาะ
ครับเป็นไงพ่อ
อืม
ใช่มัน
เข้ามันพา ดีพาตา
อ่า ครับมันจะเป็น
อืม
ง่ามใช่ไหมพ่อนี่ครูอ่างเนาะเขามันจะเป็นง่ามนี่แหละครับ
อืมอืม อืม เบิ่งง่าย
ครับ ส่วนมากเลยแต่ว่าไม่ทุกตัวหรอกนะครับ
แต่ว่าก็บ่ทุกตัว
ครับแต่ว่ามันถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะมีส่วนที่จะเป็นนกครูอ่าง นะครับ เนี่ยนะครับโอ้ อ่ะก็ถือว่าต้องรอต่อไปของดี เย็นๆนะพ่อเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือ หยุดยาก่อนนะครับผมอ่าไม่ใช่ว่าคนคนกินยาสามถุงสามกระสอบแล้วให้นกกินด้วยไม่ไหวนะครับ
เออ
นอกบอกกอง
ให้ดูยาเออโอ้ยยาจังไหนมาสิให้นกดูแถวนั้น
เออ เอามันนกใหม่นะครับอ้าวก็ตามนั่นแหละครับผมยังไงก็ ลองพักดูก่อนนะครับเผื่อมันฟื้นจากยานะครับมันดีขึ้น นะก็ตรงนี้ก็หยุดให้นะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่งั้นก็ เอาไปไว้ที่บ้านผมนะครับผมไม่มียาให้หรอกนะครับ <laughs> เอาพอเกียงหัวเราะนะครับเอายังไงก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้สาระดีๆนะครับทั้งการ ดูนกที่ถอนขนนะครับถอนกี่ครั้งถ้ามันจะดิ้นมันก็ดิ้นเหมือนเดิมครับนกอะนะครับแล้วก็ชมนก ที่ผมจับแล้วคิดว่าน่าจะใช่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมเอาละครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้รับข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับพ่อกองไปก่อนพ่อกองสวัสดีครับคลิปที่สองครับ
สวัสดีครับครับ
พ่อพอเกียงครับผม อย่าลืมเอายาให้อีกนะครับ <laughs> ดูครับคนก็นัดยาเนี่ยไหมครับผมอู้
เฮ้ย
คนโบราณ
<laughs> ครับคนโบราณนะครับมาแต่เลิกบุหรี่ใช่แล้วใช่ไหมครับ
เลิกแล้ว
โอ้เลิกบุหรี่ได้นะครับเพราะว่า
เลิกโควิด
อ๋อ
หมอบอกว่าเลิกแต่ว่าโควิดมาเลิกได้เลย
<laughs> ครับ
ชีวิตเปื้อนฝุ่นเขาบอก
<laughs>